เป๊ป กวาร์ดิโอลา นายใหญ่ทีมแมนซิตี้สร้างสถิติใหม่ของพรีเมียร์ลีกเป็นผลสำเร็จ ในเกมที่เรือใบสีฟ้าบุกไปเฉือนชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแบบหืดจับ สองต่อหนึ่ง จากการฟาดแข้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม กวาร์ดิโอลากุนซือชาวสเปนิชไม่ได้คุมทีมที่ข้างสนามในเกมที่บรามอลเลน เนื่องจากเขาบินไปที่บาร์เซโลนาเพื่อเข้ารับการผ่าตัดหลังและมอบหน้าที่ให้มือขวาอย่างควนมาลิโยรับภาระแทน จากชัยชนะที่มีเหนือทีมน้องใหม่ชนิดชวนให้เสียวไส้ แม้กวาร์ดิโอลาจะไม่ได้ทำหน้าที่แต่มีการยกเครดิตให้เขาพาทีมกำชัยในเกมพรีเมียร์ลีกได้ครบ สองร้อย นัด ซึ่งส่งผลให้กุนซือสกินเฮดสร้างสถิติใหม่พาทีมคว้าชัยชนะได้ด้วยตัวเลขดังกล่าวเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ จากการคุมทีมลงเล่นเป็นเกมที่ สองร้อยหกสิบเก้า นัด กระนั้นก็ดี แมตช์ต่อไปที่เรือใบสีฟ้าจะเปิดบ้านบู๊กับฟูแล่มวันที่ สอง กันยายน กวาร์ดิโอลาจะไม่ได้คุมทีมต่ออีกเกมเนื่องจากเขามีกำหนดกลับมาทำงานหลังพ้นช่วงเบรกเกมทีมชาติ ซึ่งแชมป์พรีเมียร์ลีกจะบุกไปเยือนเวสต์แฮมวันที่ สิบหก กันยายน แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ